17 วิ 17 วิเม็กจะช่วยได้ไหมครับเม็กมีกระต่ายไหมตอนนี้ กระบี่เจอรี่กำลังมาครับกระบี่เจอรี่เหยียบกับดักไปกระบี่เจอรี่กระบี่เจอรี่เรียบร้อยกระบี่เจอรี่ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ เอาเลยครับกลับมาพบกันอีกแล้วรอบนี้ครับนักมายากล3ตัว ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tom and Jerry Chase นะครับอยู่กับพี่แพทและก็อยู่กับน้องเหมือนเดิมนะอีกหนึ่งคนนะครับนะเม็กฮะ
นี่เจ๊ เอ้ย
นักมายากล3ตัวครับเจอรี่โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าได้ด่านบ้านคลาสสิกนะครับขั้นสูงอ่ะ
อ๋อบ้านต้นเกมเลยใช่ไหมบ้านอันมา
ใช่ใช่แต่เป็นขั้นสูงต้องบอกว่ามันจะมี3ขั้นนะครับทั้งหมดนะ
เอาเหรอ
สมมุติว่าบ้านคลาสสิกเนี่ยจะเป็นบ้านคลาสสิกธรรมดาเฉยๆก็จะมีขั้นกลางขั้นกลางก็คือหมายความว่าขั้นที่2แล้วก็ขั้นสูงก็คือขั้น 3
ไม่อยากรู้ว่าขั้นกลางมันต่างกับขั้นนี่ไง
ต่างกันตรงความ
มีบ้านเพิ่มปะ
มีส่วนของใช่ใช่ส่วนของห้องเพิ่มเข้ามาแล้วก็ส่วนของพวกเอฟเฟกอะไรเงี้ยภายในด่านนะฮะ
ห้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ อ๋อ นี่บ้านธรรมดายังจำไม่ได้เลยอ่ะ
หมายถึงเอฟเฟกภายในด่านนะมันกว้างมากนะทำให้เล่นได้ยากขึ้นเนาะสำหรับแมวเนาะ
นี่ชอบ ใช่ชอบไอ้นักมายากลชุดมันน่ารักอ่ะ
ใช่โอเค
ตัวมันทำอะไรได้อะชุด
แล้วถามว่า skill นี่รู้ไหม
อย่าถามเลยอ่ะไปดันไปดันชิดกั
ไม่รู้นะครับนะ skill ก็ไม่รู้เข้ามาแบบงงๆอะคร
น ไอ้ไม่ใช่ไปเก็บเค้ก EXP สิบอกไปดันชิดกันนี่ก็
ับ อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นดันชีตเอาไว้หลังจากนี้ครับต้องเก็บเค้ก EXP ก่อนนะครับนะ
นี่ก็บูแล้วเกิน ในเค้ก EXP อยู่กับใคร
นี่ไง อยู่ห้องนี้ฮะเขากำลังมาเอาเขาได้แล้ว1ก้อนนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวนะ
แล้วแลนสีแดงสีเหลือง
อยู่กับเพื่อนอีก1ก้อนข้างบนนะครับนะ
โอเคทุกคนไป
ว่าแต่แมวหายไปไหนอะ
เออ
เอ้ยอย่าบอกนะแมว AFK หรือว่ามันดื่มน้ำยาร่องหน
เฮ้ยแต่ว่าด่านนี้เขาพอโดดได้อยู่นะแต่ไอ้ด่านปราสาทนะเขาตกตลอด
ตัวเองคอยดูพื้นด้วยนะมันจะมีเหมือนก้อนเมฆ แมวมันอยู่ตรงนี้ฮะ
คืออะไรอ่ะก้อนเมฆ
มันถ้ามันล่องหนมาไง
อ๋อรอ
ตรงพื้นมันจะเป็นเอฟเฟกต์ก้อนเมฆอ่ะ
เฮ้ยนี่ตามเพื่อนไปเนี่ยเพื่อนได้เค้กก็ตามเพื่อนไป
เป็นเหมือนรอยเท้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ เขา
น่าเหรอ
เองเขาแอบเนียนไหมเห็นไหมนะเนี่ยอยู่ในถัง
ไหน เออเขาเคยตกถังด้วย
<laughs> เนียนนะเนียนไหม แอบอยู่ในถังนะครับนะโอเคครับ
ไอ
เราได้ 3ก้อนเป็นที่เรียบร้อยเหมือนจะเจอแมวไม่ค่อยโหดเลยอะครับหรือว่าเขาอยู่ในโหมดน่ารักก็ไม่รู้นะครับทุกคน
้ เลย
โอเค
เดี๋ยวล่วงสี่แล้วจะหนาว <laughs> อ้าวแม็กโดนจับ
เดี๋ยวรู้เรื่อง ให้ ผมอัพ skill ผิด แมวไม่ค่อยโหดแต่เม็กโดนก่อนคนแรกอะครับ
อะไรอ่ะเขายังไม่ได้ออกจากห้องเลย
เร็วมาก
เดี๋ยว
เกมเร็วเกมเร็วเกมเร็วโอเคมีนักกระบี่ไปช่วยแล้วตัวเองไปดันชีเลยเดี๋ยวเขาไปช่วยเอง
ได้
โอเคต้องไป2คนนะครับคือ support เพื่อนคนหนึ่งอะไรแบบนี้มีของติดไม้ติดมือไปด้วยโอเคผมอัพกระต่ายไปนะครับ ขอให้กระต่ายขอให้ช่วยได้อีกหนึ่งแรงเนาะ
แมว
โอเคน้องกระต่ายมานี่สิ มานี่สิน้องกระต่าย น้องกระต่าย น้องกระต่ายน้องกระต่ายน้องกระต่ายไปเอาของมาเร็ว
โอเค
ไปเอาของมาครับไปเอาของมาครับมานี่แค่
มาถึงที่มีชีสแล้ว
เฮ้ย มาน้องกระต่ายน้องกระต่ายน้องกระต่ายโจมตีหน่อยโจมตีหน่อยน้องกระต่าย นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยว ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับไอ้นักมายากลมันเล่นยังไงวะทุกคน
จริงๆพี่เจเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยเอาตก
<laughs> เดี๋ ยวนะ กระต่ายผมหายไปไหนนะ
เนี่ยตามหลังอยู่นี่ไงเชียด
เขียวลูกก๊อฟมาอ๋อผมเข้าใจแล้ว เก็ตแล้วนะครับเราสามารถควบคุมเจ้าตัวกระต่ายได้นะครับเดี๋ยวให้กระต่ายไปช่วยเพื่อนนิดนึงทุกคน โอเคอันนี้มา ไปช่วยหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อยเก็บไปช่วยดิ
ทำไมเขาหาชีสไม่เจอเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอชีสแล้วเก็บ
ช่วย
โอ้อ้าว
โอเค เรียงการ์ดมาฮะโอเคเรียบร้อยครับจังหวะนี้
มา มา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 
นาทีนี้โดนแล้วโดนแล้วครับแมวโดน skill การ์ดผมนะครับเอ้ยเดี๋ยวปิดประตูตีแมวครับทุกคนเอ้าเพื่อนโดนครับจังหวะนี้
อ่ะเดินนะอ้าว
เพื่อนโดนอีกแล้วเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนเอาตัวเองไปดันชีสไปแต่เขาช่วยเองเขาช่วยเองฮะเขาไหวอยู่เขาไหวอยู่เขาได้อยู่เขาได้อยู่เขาได้อยู่โอเคโอเคช่วยได้ไหมช่วยได้ไหมโอเคสวยสดงดงามรักษาด้วยรักษาไปรักษาเพื่อนไป
ถ้าผักชีสที่น่ารักมากเลยว่าคาถาจิ้ม
อย่างที่ตัวเองใช้กระต่ายผักชีสได้ด้วยนะ
<laughs> เหรอ
ใช่มันจะไม่แจ้งเตือนด้วยถ้าใช้กระต่ายผักชีส
เอ้ยเขา ไม่ได้อัพ skill กระต่ายมา
อ้าวเวรกรรม <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอัพ
จริง ไม่มีเลยอ่ะ เอ้ย
เดี๋ยวผมให้กระต่ายไปดันชีสนะครับเพราะว่าเพื่อนตอนนี้หลุดจากเก้าอี้หมดแล้วนะครับไม่มีใครโดนจับเลยนะครับโอเคน้องกระต่ายไปเอาชีสเลยน้องกระต่ายไปเอาชีสเลยครั
ใช่ใช่ โอเค ท็อปซี่ไปทางตัวเองสองตัวนั้นอะไปทางเมกด้วยเมกเจ็บอยู่
บ ได้ชีสยังครับมานี่เลยครับมาอ่ะดันเลยฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้มอง minimap เป็นแล้วนะรู้ว่าใครอยู่ไหน
เราไม่ต้องไปผลักชีสต่อจากกระต่ายนะครับเดี๋ยวเขาจะรู้เนาะถ้าผมอยู่ไกลๆเนี่ยกระต่ายหายไหมเดี๋ยวทดลองไปด้วยเลยดีกว่านะครับ
เย้ไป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 
โอเคอัพกระต่ายขั้น2มาฮะหายทุกคน
เอ้า
อ๋อผมเข้าใจแล้ว ถ้าอยู่ไกลมากก็ไม่ได้เนาะอย่างว่าเลยครับมันจะโกงเกินไปนะครับถ้าอยู่ไกลมากอ่ะเดี๋ยวให้น้องกระต่ายไปดันชีสฮะตรงนี้เราก็เฝ้าตรงนี้ไว้นะฮะปิดประตูไว้ครับ
ท็ อปซี่คิดถูกแล้วที่ตามเขา
กันแมวไว้ครับทำไมมันจับง่ายใช่ไหม
ฮะ ใช่แล้วไม่ใช่อะไรนะดันชีสก็ไม่ค่อยเก่งจับวิ่งก็ไม่ค่อยได้
<laughs> ตามตัวเองนี่คือมันจับง่าย เอา
มา
รู้เรื่องเลยใช่ไหม โอเคเขาเปิดของตรงนี้รอ
แต่ประเด็นคือชุดมันเหมือนกัน3ตัวมันก็เลยงงๆ
<laughs> งงเลยว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ
ตัวไหนเป็นตัวไหน นั่นแหละนั่นแหละจ้าเอจ้าเอจ้าเอ
ได้ใช่ไหม โอเคตอนนี้เราดันได้2ก้อนแล้วนะครับอ้าวลาลาเรนล้มไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมีน้องกระต่ายมาช่วยด้วยครับ
ยัง โดนจับแล้ว <laughs>
น้องกระต่ายมาช่วยหน่อยครับเร็วเร็ว เอาดิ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 ช่วยดิช่วยดิเพื่อนช่วยดิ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 โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเขาดิ้นรนเขาดิ้นรนเขาดิ้นรน
ลาลาแลนวิ่งหนีก่อนเลยนะ
เขาดิ้นรนมันจะพาไปไหนมันจะพาไปไหนมันจะพาเขาไปไหนวะเนี่ย
เอ้า
อ่ะ
มันยังไม่จะมัดอีกเหรอ
เอายังไงเอา เดี๋ยว
โดนมั้ยน่ะ
เมกโดนเมกโดน
เอ้า
น้องโดนอยู่ครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมต้องใช้การ์ดด้วยนะมี skill การ์ดก็ต้องใช้นะครับ ยังไง เดี๋ยวนะแมวมันไปไหนอะเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่รู้มันจับแม็กเดินไปไหนไม่รู้
เฮ้ย ไม่แมวมันอาการแปลกๆมึนๆงงๆคล้ายจะเป็นลม
อ่ะโดนแล้วโดนแล้ว สงสัยเลือกเก้าอี้ตัวที่แบบว่าชอบอะไร
โอเค ใช่ไหมอ๋อเก้าอี้ที่ใช่กับใจที่ชอบอะไรแบบนี้
เออ เอาไปด้วยกัน เออ เขาดันชิดอยู่ดันชิดอยู่ดันชิดอยู่
โอเคได้ ไม่ว่ากันฮะ
ทำไมดันช้ามากเลยอ่ะ
ผมเรียกกระต่ายออกมาก่อนนะ
อืม
อ่ะผมเรียกกระต่ายออกมานะฮะ เต็งให้กระต่ายช่วยดันก็ได้นะมันจะดันเร็วขึ้น
เขาเรียกไม่ได้
ผมไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับนะตอนนี้ ล้มสองล้มสามฮึบ
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว เขาโดนอะไรวะเขาโดนอะไรวะฮึบฮึบไปกระต่ายไปช่วยกระต่ายไปช่วย
อืม กระต่ายดันชิดได้เนาะ
กระต่ายไปช่วยได้กระต่ายดันได้ ฮึบโอ้โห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 ใจเย็นใจเย็น
อืมอืม
ใจเย็นใจเย็นพี่แมวใจเย็น
เอาเจ็บกันหมดเลย
ยังได้อยู่ได้อยู่โอ้โหมุดเข้าท่อ ไม่ทันครับนาทีนี้ครับโอ้โหท็อปซี่ ยังไง เดี๋ยว19วิสุดท้ายได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอากระต่ายมาช่วยมันได้ไง ยังไงฮะยังไงฮะ17วิ17วิเม็กจะช่วยได้ไหมครับเม็กมีกระต่ายไหมตอนนี้ กระบี่เจอรี่กำลังมาครับกระบี่เจอรี่เหยียบกับดักไปกระบี่เจอรี่กระบี่เจอรี่เรียบร้อยกระบี่เจอรี่ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาโอ้โหช่วยมาแล้วมีเกาะนะครับนาทีนี้
โอเค
โอเค
ผักชีได้อีกอันละ
โอเค มา อ่ะเดี๋ยวเขาไปหาของกินก่อนดีกว่าคือไม่ไหวแล้วนะฮะอยู่ตรงนี้ใช
มาที่ชิด เจ็บใช่ไหมโอเค่โอเค
อาการสาหัสหนักประมาณนึงเลยมีนมตรงนี้ได้อยู่ทุกคน
กระต่ายไม่ต้องโดดตกตามเรา
โอเค <laughs> กระต่ายก็แบบว่าซื่อเกินนะฮะเจ้านายกระโดดตกก็กระโดดตกตามอะไรเงี้ย
นั่น ใช่ใช่ใช่อึ๊บ
ไปไหนแล้วล่ะ
อ้าวตก
เดี๋ยวนะเตียงดันชีสได้กี่ก้อนละ
ได้ก้อนที่สองเนี่ย
โอเค
กำลังหายก้อนหนึ่งอยู่เนี่ย
มาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ห้องนอนห้องนอน
แล้วตามไปตาม
โอเคโอ้ยเดี๋ยว
อ้า
ลงมาเจอตอลงมาเจอตอ
ไม่
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะลาลาแลนโดนอีกแล้วอ่ะ
โดนอีกแล้วอ่ะ
ให้น้องกระต่ายไปเอา
กระต่ายตามเยอะเลยเมื่อกี้
น้องกระต่ายไปเอาได้ไหม
น้องกระต่ายเขาหายเอาน้องท็อปซี่พาเขาไปไหน
โอเคเขาให้น้องกระต่ายแบบไปเอาชีสอยู่
เอาท็อปซี่พาเขาไปไหน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ท็อปซี่พาเขาไปไหนไม่
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันมาไปห้องไหนไม่รู้มาห้องไหนไม่รู้มาไปห้องเดิมเอาตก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 
อยู่ไหน โอเคเขาให้น้องกระต่ายตามมา
อ๋อ
รูอยู่ข้างล่างสุดเลยอะ
อ๋อ50 50 ยังพอได้
เดี๋ยวเขามาช่วยตัวเองนะ50วิได้อยู่ได้อยู่
50 50 ได้อยู่มันเก้าอี้ใหม่
น้องกระต่ายมาเร็ว
วางกับดักด้วย
มาเร็ว น้องกระต่ายมาเร็วครับน้องกระต่ายมาเร็วครับอ่ะดันไป
เหมือนตึ๊บ
ดันไปฮะผมช่วยกระต่ายดันแป๊บหนึ่งนะครับนะ
ดันชิดก่อนดันชิดก่อน
เดี๋ยวไม่มีใครไปช่วยตัวเองเลยเหรอโอ้เดี๋ยวเขาไปช่วยเองอะนาทีนี้ต้องไปช่วยแล้วแหละนะฮะไม่งั้นไม่ทันนะครับ
ฮะ ได้อยู่ได้อยู่ มั่นใจว่าจะสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้อยู่ได้อยู่มาแล้วไม่มีบินไม่มีบิน
เพิ่มได้อีกเพิ่มได้อีก10 วิ
28วิ28 วิได้อยู่ได้อยู่
โอเค 31 วิมาแล้วมาแล้วมากันหมดเลย
โอเค อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้รูเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหมีน้ำยาตรงนี้นี่แหละที่เราต้องการทุกคน
เจออีกแล้ว
มาแบบนี้แหละที่เราต้องการผม up skill มั่วเลยนะครับทุกคนอย่าถามนะว่าผม up skill อะไรนะครับเพราะว่าผมก็ <laughs> เล่นไม่เป็นเหมือนกันตัวเองดื่มนมไปก่อนเติมให้ดีนะครับโอเคผมทำลายกำแพงไปนะครับเพื่อนอีกคนหนึ่งโจ๊กอยู่นะครับ
อือฮึ
ค่อยๆทำลายกำแพงไปโอ้โหไม่ค่อยมีของปลาเลยอะตัวเองไปหาของมา
อือฮึ
หาของมาเอากระต่ายปลาของก็ได้นะตัวเองกด
นะ
skill กระต่ายแล้วก็มันกด skill อีกทีหนึ่งอะมันจะขึ้นรูปเห็นไหม
อืม
ไปปาลูกกอล์ฟมาปาลูกกอล์ฟมา
เอา ทำไมเขาโดนล่ะ
เดี๋ยวนะตัวเอง
เขาโดนอะไรอ่ะ
ตัวเองโดน
เขาล่วงเลย
ให้กระต่ายฮิวให้แล้วให้กระต่ายฮิวให้แล้ว
โอเคโอเคอ้าวประตูได้หมดแล้วประตูได้หมดเดี๋ยว
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคปาลูกกอล์ฟไปปาลูกกอล์ฟปาลูกกอล์ฟปาลูกกอล์ฟนาทีนี้แตกแล้ว
เอ้ ย
ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยอ้าวคุณแม่บ้าน
ทีเดียวอ้า ย
<laughs> คุณแม่บ้านมาฟาดเย้ นะโอ้โห
กำลังจะบอกว่าเหมือนจะได้ออกแล้วทำไมตัวเราตันอ่ะโดนบ้าเฉยเลยอ่ะ
ยังงงอยู่โอ้โหแม่บ้านมาฟาดตอนจบสังงานนะครับนะโอเคเพื่อนได้ MVP ไปครับส่วนคลิปวิดีโอนี้หากเพื่อนๆชื่นชอบยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเล่นเสร็จอย่าลืมกดไลค์ให้เพื่อนในทีมด้วยนะครับ
เย
เย้บ๊าย้บายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ